สวัสดีครับ วันนี้จะพามาอัปเดตพันธุ์ปลาล่าสุดครับ วันนี้วันที่ 22 นะครับธันวา นี่ อู้ตัวใหญ่มากครับปลาหมอครับผมตัวนี้ปลาหมอใบพลูไซส์ใหญ่มากครับ นี่ครับ ขนาดความยาว 2 นิ้วมือกันเลยครับตักให้ดูหน่อยเอาจับให้ดูหน่อย
ให้ดูหน่อย
นี่เทียบกับมือครับ นี่ครับตัวใหญ่ๆกันเลยครับ มี 2 ไซส์นะครับ แล้วก็จะมีปลาเนื้ออ่อนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูปลาเนื้ออ่อนครับ
จ้ะจะไปดูปลาเนื้ออ่อนกัน
วันนี้ครับมาอัปเดตล่าสุดให้ดูนะครับ ผมมาพรุ่งนี้วันเสาร์ก็ได้เลยนะครับ นี่ครับนี่ก็ใหญ่เช่นเดียวกันครับ ปลาเนื้ออ่อนหรือว่าปลาชะโอนนะครับ ยาวๆใหญ่ๆกันเลยครับ แข็งแรงมาก สวยมาก กินอาหารเม็ด 100% แล้วนะครับ แล้วก็จะมีปลากดเหลืองนะครับ ปลาแม่น้ำอีกหนึ่งชนิดนะครับ ไปดูปลากดเหลืองครับ ช่วงนี้จะพามาดูพันธุ์ปลาสวยๆใหญ่ๆกันเลยครับ นี่ครับแข็งแรงมากครับ อากาศเย็นแล้ว แต่ก็ปลายังกินอาหารอยู่นะครับ
ขออนุญาตแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในหน้าหนาวถ้าเราให้อาหารปลาอย่างเงี้ยควรที่จะมีวิตามินเนาะหรือไม่ก็อาหารแบบเสริมวิตามินอย่างเงี้ยค่ะคลุกกับอาหารที่เราให้ประจำอยู่แล้วเพื่อเสริมความแข็งแรงเสริมภูมิต้านทานให้ปลาจ้า
เสริมครับ สวยใหญ่มากสวยมากครับดูครับปลากดเหลืองตัวใหญ่มากครับ
นี่แข็งแรงด้วยนะประเด็นคือแข็งแรงมาก
แข็งแรงมากปลาแข็งแรงทุกตัวครับ แล้วก็จะพาไปดูปลาไอ้ทับทิมเนาะตัวใหญ่มากเลยทับทิมครับวันนี้
ทับทิมเนี่ยมาให้ทันนะคะเพราะว่าออกไปเยอะแล้ว <laughs> ตัวใหญ่นะวันนี้ลูกค้ามันเห็นแล้วอดใจไม่ได้
<laughs> ใหญ่โอ้โหนี่ครับใหญ่จริงใหญ่มาก
อ้วนก็อ้วนอ้วนแข่งกันกับแม่ค้าจ้านี่
โอ้สวยมากครับดูครับ
แม่ค้าก็อ้วนป้าก็อ้วนนี่เห็นบ่
รอด 100% ครับรุ่นนี้ใหญ่มาก
สวยแข็งแรงด้วยนะ
ให้เอาจับมือจับเทียบให้ดูหน่อย ดูสิครับใหญ่ขนาดไหน
มาให้ท่านเด้อจ้ะมี
นี่ทั้งอ้วน
จำนวนจำกัดใหญ่ๆแบบนี้เด้อ
ทั้งสวยทั้งใหญ่ครับปลากินพืชครับตัวนี้
เห็นบ่ใหญ่อ้วน
นี่ครับ
เป็นปลาอันนี้ไม่ได้แปลงเพศเนาะ
ครับผม
สามารถเอาไปเลี้ยงรวมกับปลานิลปลากินพืชอื่นได้
นู่นสีทองอีกอย่างหนึ่ง
สีทองอีกอย่างหนึ่งอะ
ตะเพียนทองครับอันนี้ก็กินพืชครับนี่
ตะเพียนทอง
ก็จะเอามาให้ดูเป็นแค่ตัวอย่างบางส่วนนะครับ
แข็งแรงดี
นี่ก็ใหญ่ครับ
สดชื่นแข็งแรงดีอะ
นี่ตะเพียนทองนะครับ
นี่ตะเพียนทองงามบ่
นี่ครับสวยมากครับ
สวย อ่ะนี่ดูชัดๆเลยค่ะ
สวยมากครับตะเพียนทองครับ
แข็งแรงเด้อจ้ะ
เทโพก็มีบึกก็มีนะครับช่วงนี้ครับ
เทโพมี จ้ะ ไปดูเทโพกันไหม
โอเค ปลาไปดูเทโพนะครับนี่ตัวนี้จะเป็นปลาเนื้ออ่อนนะครับ
แต่ตอนนี้ใส่นี้
เนื้ออ่อนอีกไซส์ครับมี2ไซส์นะครับ เดี๋ยวไปดูเทโพแท้ครับ เทโพแท้
มาเบิ่งปลาเทโพกันจ้า
นี่ครับเทโพแท้ครับดู
ชื่อ ตะกร้าตัก
นี่ครับ นี่เทโพหูดำ นี่คือปลาแม่น้ำอีกหนึ่งชนิดครับ นี่สังเกตที่หูนะครับนี่ครับจะมีจุดดำๆมีปานดำที่หูระวังนะครับเงี่ยงคมมากตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นปลากินเนื้อนะครับ
ยังมีอยู่ด้วยจ้ะยังพอมีให้ลูกค้าอยู่ด้วยค่ะ
นี่ครับ ดูครับนี่ตาก็หัวจะ
เดี๋ยวดูชัดๆค่ะ
ตัดๆนะครับ นี่ปากสั้น หัวตัดปากสั้นจะคล้ายๆปลาบึกนะครับผม
แต่มีแก้มดำนิดนึง
แต่จะ นี่ครับจะมีจุดดำๆนะครับนี่
โอเค ปลาบึกดูไหม
ดูปลาบึกด้วยก็ได้ครับไหนๆก็
มาเตรียมมา
นี่ครับ เป็นบางส่วนครับ เอามาให้ดูนี่คือบึกแท้ เป็นราชินีแห่งแม่น้ำโขงครับ เป็นปลาที่ใหญ่ที่สุดและโตไวที่สุดนี่คือปลาบึกนี่สังเกตที่ปลาบึกนะครับ ปลาบึก ตาโตนะครับ ตาต่ำอยู่ข้างล่างครับ
โอ้แต่ว่ายงามมาก
นี่ก็ หัวตัดเหมือนกันนะครับ หัวโตหัวตัดนะครับ
ออกโทนเหลือง
เนี่ยครับ ตัวจะยาวๆนะครับหนาๆนี่คือบึกแท้ครับ
ค่ะมาค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะปีใหม่นี้บอยพันปลาก็ยังเปิดให้บริการอยู่ไม่แน่ใจหรือยังไงโทรมาสอบถามก่อนอยากได้พันปลาชนิดไหนก็โทรหาเราก่อนสอบถามล่วงหน้าเพื่อเราจะได้ดูแลความแข็งแรงให้จะได้เตรียมของที่แข็งแรงไว้ให้ทุกคนเลยค่ะปีใหม่มีโปรนะคะแต่อุบไว้มาเจอกันที่นี่แล้วจะให้โปรโมชั่นน่ารักน่ารักไปขอบคุณที่รักและเมตตาบอยพันปลาตลอดค่ะขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะสวัสดีจ้า